อืมผมชอบ อืม สวัสดีตอนเช้าผมวันนี้เรามีนัดกับเพื่อนเต้ยนะครับ แต่เช้าเช้าโคตรๆนะจะไปย้อนวัยกันนะเพราะเราเคยวิ่งด้วยกันอะไรอะลมโชค ลมโชคมันร้องอะไรไม่รู้แต่เช้าเนี่ย ดูสิ อะไรอะลูก เป็นไรอะลูกฮะร้องแต่เช้าเลย นัดตีห้าสี่สิบกว่าเดี๋ยวนัดเต้ยหกโมงที่เจ็ดร้อยปีนะเดี๋ยวขอ ล้างหน้าล้างตาก่อนแล้วจะไป ไปเดินที่เจ็ดร้อยปีนะตอนเช้า เป็นไรอะลูกแต่เช้าเลยเนี่ย เอาเอา อะไรอะลูกฮะ เป็นไรแต่เช้าเลยเนี่ย อ้อนอะไรฮะ สวัสดีตอนเช้ายังเป็นทางการอีกครั้งครับ วันนี้จะไปวิ่งนะวิ่งวิ่ง เชือกรองเท้าอีกอ้วน นี่อยู่เจ็ดร้อยปีแล้วครับผม อ๋อ คืนวันอันแสนหวาน ไอ้
เริ่มต้นกลับจุดสู่เริ่มต้นได้ไหม
เออ โอ้เมื่อก่อนเช้ามานี่คือแบบวิ่งอะวิ่งจริงอะ โอ้โหเยี่ยเมื่อก่อนมันทำได้ไงวะ
มันมี อะไรนะแรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจ เป็นไงล่ะ ตอนนี้เป็นไงล่ะ
กี่ปีแล้ววะ
เฮียสองพันสิบเก้าเมื่อเพิ่งสองปีเอง
เฮีย
ปีสองปีนี่เองที่ผ่านมาเนี่ย โหลีนอย่างคนติดยา
เฮีย
เป็นไงล่ะมึงตอนนี้
เลิกไอ
เลิกไอแล้วไอ้เหี้ยตัวบอตัวบวมเลย อันนี้อันนี้เพื่อนนะครับเพื่อน โหนี่ตั้งสมัยแล้ววะมสองนะคนนี้
เออมสอง
โหกี่ปีวะเหี้ยโคตรแก่เลย
อย่านับอายุอย่านับอายุเดี๋ยวเขารู้
เออ สุดยอด
เรายังอ้อกันอยู่นะ
อ๋ออ๋อครับ ก็เห็นอย่างนี้ก็คือฟิตนะ ฟิตหมดแล้วเนี่ยกางกงกางเกงฟิตหมดแล้วเนี่ย
กางเกง
โอเคเอาไปเจอกันร้านหมูปิ้ง เรียบร้อยครับสองรอบวันนี้ สองรอบเบาๆสองรอบนี้กี่โลวะสามโล
สี่โล
สี่โล สี่กิโลเบาๆครับเช้านี้
ไม่สี่โลนี้ข้าวเหนียวที่กินนะ
ย้อนวันวานนะครับ เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวเอาโพสต์ไอ้นี่มาแปะดีกว่าโพสต์ที่เราวิ่งกันอะ เดี๋ยวดูโพสต์ใน Facebook นะคือเห็นโพสต์เนี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบต้องมาวิ่งตอนเช้ากัน
โครงการนี้จะมีเรื่อยๆหรือว่าจะมีแบบแค่ระลึกความหลังครับฮะ
อันนี้คิดนี่หลักฐานนะเว้ย นี่หลักฐาน
เออ
อ่า อ่า
อาทิตย์ละครั้งสองครั้งไง
เอออาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็แล้วกัน เราไปเอ้ยมึงจะไปกินหมูปิ้งวะเนี่ย
ฮะ
หมูปิ้งหรือว่าโอชาก็พอมั้ง
โอฮาดีกว่า
เนาะ
ไม่อยากได้ไอ้นี่เยอะ
เดี๋ยวไปโอชานะปกติเมื่อก่อนนี้ก็คือวิ่งเสร็จก็จะไปนั่งรอร้านกาแฟเปิดนะ
เออ
เป็นไงบ้างครับวิ่งตอนเช้า
รู้สึกดีครับดี
เย้
ต้องบอกว่าดีแหละครับ
ดีแล้ว
ถึงแม้จะสนิมจะเยอะแล้วนะ
แล้วเป็นไงบ้างสนิมออกไหม
เมื่อกี้ดัดปุ๊บนี่แกรกออกมาแล้วหนึ่งหนึ่งช็อต พอแล้วพอแล้วครับ พอแล้วครับ
กาแฟครับผม on the way ใช่ โอชาไม่เปิดก็ต้องมาร้านนี้นะ on the way อยู่ใต้ เขาเรียกว่าอะไรวะสะพาน กินอะไรเมกาโน่
เออ
เหมือนเดิม
คนอ้วนมากินเมกาโน่เว้ย
เอ๊ะ อย่าพลาดพิง เรียบร้อยครับกาแฟ
เฮ้ยจริงนะเว้ย คือมึงสังเกตดู คนอ้วนมันก็กินอเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาล แม่งแล้วอ้วนทุกคน
อ้าวไอสัตว์
จริง
ก็กูเนี่ยกินเมกาโน่ไม่ใส่น้ำตาล นี่ไงกูกินลาเต้ละตัวกูจะผอมละ ก็เห็นพวกผอมๆเขาก็กิน
ปกติ
ปกติ กินแบบ เมนูอื่นอะชาเขียวที่อะไรอย่างนี้เลยอะเออเออว่ะทำไมล่ะ
เออชาปั่น วิปครีม
ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ละเพราะว่าจริงๆหวานๆก็อร่อยดี ฝืนแล้ว วิ่งเสร็จก็มาช่วยแม่เปิดร้านเป็นลูกที่ดีใช่ไหมครับแม่
น่ารักคุณสาว
<laughs> แล้วก็สายๆมาขึ้นไปหลับ เช้านี้จะมีลงคลิปนะเป็นแบบว่าทำโต๊ะบล็อกนั่นแหละไม่ได้ทำมาหนึ่งวันโคตรเซ็งเลยเมื่อวานลืมเอาอันนี้ไปเอากล้องไปวันก่อนเลยลืมเอากล้องไปแล้วก็ไม่ได้ถ่ายเลยจริงๆว่าจะลงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละแต่ว่า หลับไปก่อนอุตส่าห์ลงติดกันได้ตั้งสี่วันแล้วก็ พลาดวันที่ห้าไปไม่ได้ลง เริ่มใหม่ไม่เป็นไร อุตส่าห์เป็นเช้าที่ดีแล้วนะ คอมมาค้างอีก จะได้ลงคลิปไหมเนี่ย โอเคได้แล้วมาละ นึกว่าจะค้างแบบไม่มาซะแล้ว เมื่อคืนตัดค้างไว้นะจริงๆตัดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วแหละแต่ว่าแบบ ช่วงนี้ไม่เป็นไรขี้เกียจอยู่ดีก็ขี้เกียจแป๊บขึ้นมาเฉยๆเลยอืม ขอให้เป็นวันที่ไม่ขี้เกียจอีกหนึ่งวัน
วิถียูทูบเบอร์ รอดไม่รอด สุดท้ายก็ไม่รอด
อืม
ไปแล้ว ตัดไปสับประงกไป วิถียูทูบเบอร์ วันนี้จีก็จะยึดช่อง วีตบล็อกเหรอ มันจะเป็นจีล็อกนะ พอตบล็อก เอ๊ะเอ๊ะ แม่ โอ้แม่ก็เจอเหมือนกันเลย แม่ วันนี้ แทบไม่มีแดดเลย พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตก วันนี้จะถ่าย TikTok กัน ก็คือมีงาน product ของลูกค้าค้างอยู่ ต้องถ่ายวันนี้แหละ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ควรจะเสร็จได้แล้ว ฉะนั้นดูซิมันจะเสร็จไหมเนี่ย สามตัว
ใช้เก่งเหลือเกิน
โอ้ไม่ใช่ได้ใช้ใครล่ะ
เอาใช้ใช้ได้
ซื้อไข่ถาดหนึ่งจะซื้อ
อะไรมั่ง
หน้า แค่นี้แหละ
อืม ไข่กับเส้นราดหน้า พอเหรอ
โอ้
เอามาอีกยี่สิบ
อ่ะ
ทุกทีเลยใช้ไปซื้อของเงินไม่ค่อยพอ เข้าเนื้อตลอด
เอา ธรรมดา
เข้าใจพ่อป่าเลยป่านะบ่นทุกครั้งไปซื้อของอะ เงินไม่เคยพอ
ไม่มีจิตของใครนะก็จิตของลูกของเต้านี่แหละเนาะ
ใช่ไหม นั่นไงแต่บ้านเรียกจิกใช่ไหมรู้ตัวนะว่าตัวเองจิกเขานะ
จิกเก็ไม่ถึงจะรวยแล้วลูก
อืมขนมปังกับน้ำพริกมะเขือแม่ ขนมปังฝรั่งเศสนะครับน้ำพริกมะเขือแม่ โอ้
ต้องไปกันทีหลัง
อืม
แต่กินข้าวหมดก่อนไม่ใช่อะไร
ขนมปังกับน้ำพริกมะเขือแม่ สุดยอด กินข้าวครับทุกคน วันนี้เรามีน้ำพริกมะเขือนะฮะ แล้วก็มีไข่ต้ม แล้วก็มี หมูกระเทียม น้ำพริกมะเขือทุกคน งาม สั่งให้หมดเลย วันนี้มีคนพิเศษมาหาหนึ่งคนทายที่ใครเอ่ย แน่ๆจีจด เป็นไงมั่ง ไม่ไปสุโขทัยแล้วเหรอ
ไปไปวันที่แปดไง
<laughs> เธอคิดถึงฉันใช่ไหมเธอก็เลยมา กอด
กอดกันยังยัง กอดป่านี่ดูป่าสิป่ามันไปฟอกไตมาน่าสงสารจังเลย
อยากกินก๋วยเตี๋ยวจังเลย
อาจจะอาการหนักกว่าเดิมอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวดูดิ แม่ค้าก๋วยเตี๋ยว เอาเอาเต้นหน่อยเต้นเขาเต้นตึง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  เอาไหมคะยั่วยั่วหน่อยยั่วยั่วเอาเบา เบาเอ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 า บ้าเอ้ยฝนตกเฉยเลยครับ ไปไหนดีอ่ะฝนตกเนี้ย นั่งอยู่นี่แล้วกัน หนูป่ากับแม่ครับฝนตก คนหนึ่งนอน คนหนึ่งนอนเขี่ย TikTok อยู่นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปกิน กาแฟร้านเมื่อเช้ากันนะ
จริงๆแล้วลำโพชะอร่อยเคยไปกินยัง
เพราะว่าฝนตกมา ตามโมชาคืออะไรวะ
ลำโพชะตรงปิ้งย่างเกาหลี
เกาหลีเหมือนกันเหรอ
ตรง ตรงรวมโชคอะอร่อย
อ๋ออ๋ออ๋อที่เธอบอกอะนะเออ
ไข่ตุ๋นมันดีมาก มันมีต๊อกมีไข่ตุ๋นมีซุปกิมจิมีอะไรอย่างเงี้ยอร่อยอร่อยทุกอย่างเลย
ฮะ ไปกินปิ้งย่างเกาหลีแต่ว่าไข่ตุ๋นมันดีมากคืออะไรวะ
ปิ้งย่างมันก็ดีแต่ไข่แล้วช่วงนี้มีคนละครึ่งด้วยไง
โอ้ไปใช้ได้ด้วยเหรอร้านนั้นล่ะ
ไปได้
เช็คเค
คนละครึ่ง
เมื่อเช้าครับ
นี่ไงลูกค้าสามารถจอดรถข้างหลังได้
ติดใจ อ้าวเหรอ ติดใจก็เลยมา on the way เช็ดเค เอาว่ะ โอ้ร้านสวยมาก อ๋อ อ๋อ ร้านนะครับร้าน เมื่อเช้าไปกินตรงใต้สะพานมา ก็เลย <laughs> ก็เลยติดใจกลับมากินอีกแล้วก็อ้าว หายไปแล้ว ท็อปไหม ปืนแก๊ปเนี่ยเอาเป็นท็อปเข้าฉาก ซีรีส์ฟูบิ๊กแอด แค่นี่มันในตำนาน <sighs> ร้านเมื่อเช้านะครับ แต่จริงๆร้านมันอยู่ตรงริมถนนตรงนี้นี่เองใกล้ๆกัน มีแต่ของเก่าๆ มีเทปเก่าๆ มีซีดีเก่าๆ แล้วก็มี
แต่ไม่มีคนเก่าๆนะคะ จีบอกมึง เฮ้ยน้ำเต้าปูปลาว่ะ
คอนเทนต์ว่ะฮะ ไหน น้ำเต้าปลาไหน อืม อย่าเลยกินเงินพ่อเงินแม่ไม่ดีหรอก
มาเล่นง่ายนะทุกคน
เออ
ดูร้านนี้สิ
อันนี้มีแต่ของเก่าๆนะ
แต่ไม่มีคนเก่าๆนะ
อยู่ดีๆก็บ้าครับ ลงมาถ่าย อยู่ดีก็อยากถ่าย timelapse นะ เพราะว่าเหมือนแบบมีตรงนี้เป็นแบบทุ่งนาแล้วก็มีก้อนเมฆก้อนใหญ่ๆวิ่งผ่าน มีแสงแดดอยู่ตรงนี้ ก่อนที่มันจะพระอาทิตย์ร่วงลงนะ แล้วจีก็ดูตื่นเต้นมาก ดูท่าถ่าย timelapse ของเขาซะก่อน ทุ่งนานกว้างใหญ่ของเรา นี่ไงก้อนเนี้ย คือรู้สึกว่าก้อนนี้ดีมากเลยอะเดี๋ยวต้องถ่าย timelapse ก่อนแล้วถ่าย timelapse เดี๋ยวดู timelapse นะ แป๊บนึง จะสวยเปล่าวันเนี้ย เรียบร้อยฮะ กลับบ้านได้ บ๊ายบายทุ่งนาหูอยากจอดตรงนี้มานานมากแล้วอะ นี่ตัดสินใจจอดครั้งแรกนะเนี่ย สุดยอดมากทุ่งนา แล้วดูเราจอดรถตรงนี้ฮะ ริมถนน มาทุ่งนาตรงนี้กัน เหมือนฝนกำลังจะตกเลยอะ ไปละกลับบ้านกันดีกว่า แม่รอละ กลับบ้านไปอาบน้ำดีกว่า